ที่สนับสนุนการพัฒนาข้าวไทยอย่างบูรณาการด้วยนะครับ ในเรื่องของข้าวเนี่ยผมถือว่าเกษตรกรชาวนาเนี่ยเป็นบุคลากรหรือเป็นประชาชนที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ท่าสวย ท่าสวย ท่าสวยลูก ท่าสวย
ประเทศ
ท่าสวย
ผลิตข้าว แล้วก็กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ด
ท่าสวย จิมี่ จิมี่
ใช้แรง ใช้ความตั้งใจ ใช้ความ
จิมี่ จิมี่
มหาศาล
เมล อุ๊ย พ่อทำอะไรอ่ะ พ่อทำอะไรอ่ะ ดูพ่อก่อน พ่อทำอะไร
เป็นผู้มีคุณค่าของประเทศไทยนะครับ
พ่อทำอะไรอ่ะ
ให้ดีที่สุดนะครับสำหรับ
พ่อทำอะไร
แล้วก็วันนี้
พ่อทำอะไร
มีรายได้ที่น้อยมากอยู่นะเรา
จิมมี่เปล่า
ระบบนะครับชาวนาก็ต่อไปก็เป็น
เขิน เขินกล้องเหรอลูก
ชาวไร่ต่างๆอีกนะครับ ซึ่งมีปัญหามากพอสมควรในขณะนี้
เห่าสิ หอนสิ
ทั้งมาตรการ
เมล
ทำอะไรเป็น
เขินอะไรลูก เขินอะไร
ในเรื่องของการทะเลาะวิวาทของนักเรียนอาชีวะ ผมก็ไม่ได้ว่าทุกโรงเรียนทุกคนนะครับ เพราะว่าที่ดีเขาก็มีมาก มากเกิน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป มีอยู่ไม่กี่ที่กี่แห่งกี่คนหรอกครับนะ ไม่ใช่ ผมไม่ได้ไปตำหนิสถานศึกษา ผมตำหนิตัวบุคคลผู้มารับการศึกษา และผู้ที่ให้การอบรมนะครับ ที่ทำอย่างไรที่จะทำให้คนเหล่านี้กลายเป็นคนที่ดีต่อสังคมได้ ทำประโยชน์นะครับ ไม่ไปตีรันฟันแทงกัน เพราะฉะนั้นในขณะนี้หลังจากที่ผมได้มีการกำหนดมาตรการลงไป
มีใครสนใจได้เป็นภรรยา
การป้องปรามไปแล้ว
ลงไหม
ก็ได้มีสถานศึกษาเอกชนก็ได้มีมาตรการป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวหลายอย่างด้วยกันนะครับ